วันนี้ภูมิใจนำเสนอของที่ผมอยากได้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว ตัวนี้เพิ่งส่งมาล่าสุดเลยจากแบรนด์ Tactical Geek ก็เป็นที่ทราบกันดีในหมู่นักเล่น EDC ว่าเขาทำเกี่ยวกับกระเป๋า pouch อุปกรณ์ EDC อีกหลายอย่างนะฮะ ตัวนี้ที่ผมได้มา Cache L3C หรือ L3C EDC Shoulder Bag ก็เป็นกระเป๋าสะพายข้างสะพายไหล่หรือว่าจะใช้ในเชิง tactical แบบปรับมาเป็นคาดเอวสะพายเฉียงสะพายแนวตั้งแนวนอนอะไรพวกนี้ได้หมดเลย ตัวนี้ตามแคตตาล็อกก็จะเป็นสี Coyote Tan หรือเป็นสี brown เขามี 3 สีนะ มีสีดำสี Coyote Tan คือตัวนี้และอีกตัวหนึ่งก็คือสีเทา สวยทั้ง 3 สีเลย ราคาแล้วก็ลิงก์ผู้จำหน่ายเนี่ยเดี๋ยวผมให้ไว้ใน description ใต้คลิปพร้อมกับส่วนลดให้กับสมาชิก Channel YouDD ด้วย ดูทีละอย่างนะฮะ เริ่มจากตัวล็อกหูของเขาเลยเนี่ยน่าจะออกแบบมาพิเศษของเขาเลยก็จะเป็นล็อกแบบนี้ถอดใส่ไม่ยาก ดันไว้นี้แล้วก็ยังกดไว้อยู่นะ กดไว้แล้วก็ดันออกมาตรงนี้ สไลด์ออกทางด้านซ้ายด้านขวาก็ได้แล้วแต่เราจะถนัดเลย แล้วก็ที่พิเศษเนี่ยคือความยาวของทางด้านตัวล็อกทางด้านข้างเนี่ยเขาจะยาวกว่าทางด้านบนตัวนี้ เวลาถอดก็เหมือนกันนะครับ กดตัวนี้แล้วสไลด์ไปด้านไหนก็ได้ผมจะสไลด์ไปด้านหน้า แล้วก็ยกขึ้นนิดนึง ก็สไลด์มาด้านนี้ ก็จะออกมาง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สไลด์มาทางด้านไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้ แล้วก็ยกนิดนึงก็จะหลุดมาง่ายๆแบบนี้เลย ตัวกระเป๋าเนี่ยวัสดุดีมาก ตัวที่ส่งมาเนี่ยใช้ไนลอน 1000D หนามากกันน้ำดีมากเลย เขาจะมีรหัสต่อท้าย L3C L3S อะไรอีกหลายๆรุ่น เดี๋ยวผมจะใส่เป็นชาร์ตไว้ให้ เขาจะมีต่างกันทางด้านของขนาดแล้วก็วัสดุด้วย บางรุ่นใช้เป็น Cordura บางรุ่นใช้ไนลอน fabric แบบนี้ ก็แล้วแต่จะเลือกกัน ตัวซิปเนี่ยเขาใช้ซิปของ YKK แบบ 2 หัว จะ access เข้าทางซ้ายทางขวาอะไรก็ได้ เปิดทางนี้มาปิดทางนี้ ลื่นปื๊ดเลย ด้านหน้าก็มีซิปเหมือนกัน ยาวตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ขนาดไว้ให้อีกทีแล้วกันนะ อาจจะได้ดูชัวร์ๆสายกระเป๋าเนี่ยปรับความยาวได้สายเหมือนกับ safety belt เลย แล้วก็จะมีตัวล็อกหมุนได้แบบนี้ ถ้าจะถอดตรงนี้ก็กดนิดเดียว ก็ปลดออกมาได้แบบนี้เลย เป็น quick release เลยนะครับ ปรับความยาวสายก็ปรับตรงนี้ครับ เป็นตัวปรับความยาวสาย อันนี้เขาปรับมายาวประมาณเกือบๆจะสุดแล้วนะ แล้วก็จะมี pad สำหรับรองบ่า แบกนานๆต้องเดินเยอะๆเนี่ยจะไม่เจ็บบ่า ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลย และที่ pad เนี่ยจะมีฟังก์ชันเป็น MOLLE ให้เราคล้องอุปกรณ์อะไรต่ออะไรได้อีกเยอะเลย ติดไฟฉายติดอุปกรณ์วิทยุสื่อสารอะไรแล้วแต่เราเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ช่องเลย เย็บมาแข็งแรงมาก ช่วยกระจายช่วย support แรงไว้ได้เยอะเลย ช่องด้านหลังมีบุฟองน้ำนิ่มๆเหมือนกัน แล้วก็ใช้เป็นเวลโคร แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหูอีกหูหนึ่ง เผื่อเราจำเป็นต้องย้ายมาสะพายไหล่อีกไหล่หนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ย้ายได้นะครับเนี่ยวิธีการย้ายก็คือตรงนี้เขาจะเป็นเว้าอยู่ตรงนี้นะ เราถอดออกมา แล้วก็ย้ายมาไว้ฝั่งนี้เพื่อจะสลับ แล้วก็ย้ายหูนี้มาไว้อีกฝั่ง ทางด้านหลังนี่ยังไม่จบ ยัง มีสาย MOLLE สำหรับเหน็บอุปกรณ์ที่ต้องซ่อนติดกับลำตัวเนี่ยได้อีกตั้งเยอะเลย 1 2 3 4 5 6 7 ช่องเลย ช่องด้านหน้าไม่มี partition อะไรนะครับ เป็นช่องแบบนี้ เอาไว้ใส่เนี่ยมือถือเครื่องใหญ่ ๆ ใส่ power bank อะไรที่มันใหญ่หน่อย หรือเป็นเอกสาร ก็ยังได้เลย ทีนี้มาดูช่อง main compartment เปิดออกมาเนี่ย ตรงนี้จะเป็น velcro ทั้งแผงเลยนะ เอา pad ตัวลูกตัว option เสริมเนี่ยมาเกาะมาติดได้อีก หรือว่าจะติดตัว pad สำหรับจับปืนก็ได้ ได้ขนาดใหญ่ ๆ เลย มีช่อง partition แบ่งอีก 3 ช่อง เป็นไนลอนแบบ ripstop เลย คือไนลอนที่เป็นตารางตารางแบบเนี้ย ก็เย็บมาแข็งแรงมาก ในช่องเนี่ยแบ่งสัดส่วนไว้ดีนะ จะพก multi-tool มีดไฟฉายอะไรตรงนี้ ใส่ power bank ก็ได้นะครับ 10,000 มิลลิแอมขนาดที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปก็ใส่ได้มิดชิดแบบนี้ ทางด้านหน้าไฮไลท์อีกก็มีช่องนี้มีเวลโครจะติด pad ติดอะไรก็สวยนะครับตรงนี้ หรือว่าจะพกอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่เราเลย ทางด้านนี้ก็มีMOLLE ไว้ให้จะพกอุปกรณ์อะไรก็พกได้เลย ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราหยิบใช้บ่อยๆ เรียกใช้งานได้บ่อยๆคล่องตัว นี่ผมพกไฟฉายไว้แบบนี้ถ้าจะใช้ไฟฉายคลิปตามที่เขากำลังนิยมกันตอนนี้ก็แบบนี้ นอกจากนี้พวกบัตรต่างๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเราก็อาจจะมาใส่ในช่องนี้ก็ได้ช่อง partition ด้านในเนี่ยสำหรับท่านที่ใช้ปืน ลองดูขนาดประมาณนี้นะครับ ใส่แล้ว จมหายมิดชิด หยิบง่าย ต่อมาลองดูรีวอลเวอร์กันบ้างนะครับพกแล้วเนียนเลยนะ เหมือนกับการใช้ชีวิตประจำวันปกติทั่วๆไป นะครับเปิดมาก็หยิบได้เลยเข้าถึงเลย เดี๋ยวเราลองมาดู action ลักษณะการใช้งานจริงกันนะครับ ว่าจะได้ประมาณไหน เดี๋ยวผมใส่สายกลับคืนเข้าไปก่อน ลองดู action ในการใช้งานจริง ๆ กันก่อนนะพกแล้วจะประมาณนี้ครับ สายที่เขาออกแบบทิศทางมาให้เนี่ยจะออกแบบมาให้อยู่ทางไหล่ซ้าย ถ้าเราต้องการสะพายไหล่ขวา เราก็กลับทิศทางอีกทางหนึ่งง่ายๆ แค่นั้นเอง ตัว pad เนี่ยจะอยู่ตรงไหล่ซ้ายเราพอดีเลย อุปกรณ์ที่จำเป็นจะต้องหยิบอย่างเช่นวิทยุสื่อสารเนี่ยที่ต้องอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้จะเป็น pad นะ ถ้าพกใช้กับพวกอาวุธปืนจะต้องมีซองมีอะไรก็ซื้อแบบ pad มาติดตรงนี้ได้ติดได้เลยสะดวกกว่า ทิปสองหัวเนี่ยชอบมากสะดวกมากสองทาง แต่ทางด้านหน้านี่จะเป็นทางเดียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ของ Tactical Geek เล็กๆ สวยครับ ดูคลาสสิกดี เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนมาสะพายไหล่ขวา ก็ถอดมาแบบนี้ได้เลย ง่ายแล้วก็เร็ว ผมว่าเร็วพอๆกับใช้ไอ้เจ้า Quick Release ตัวนี้เลย เร็วไม่แพ้กันเลยเดี๋ยวผมถอดตัวนี้ด้วยแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ตรงนี้แทน แล้วก็ย้ายตัวนี้มาใส่ตัวนี้แทน นี่ครับ ถ้าสลับไหล่ซ้ายไหล่ขวานี่จะง่ายแค่นี้เองไม่ต้องทำอะไร ช่องเมนเนี่ยผมใช้ไม่ค่อยบ่อยหรอก จะมีอุปกรณ์ที่จำเป็นเวลาผมไปถ่ายงานถ่ายรายการข้างนอกเนี่ยจะใส่พวกกล้อง พวกไมค์อะไรพวกนี้ไวเลสอะไรพวกนี้ไว้ในนี้ไม่ได้พกปืนไปนะครับ ไม่ได้ใช้แต่พกอย่างมากก็แค่นี้แค่อุปกรณ์ EDC ที่ใช้ประจำวัน ตัวนี้มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งถ้าท่านใช้ร่มหรือพวกขาตั้งกล้องตัวเล็กร้อยตัวนี้ได้อีก เขาจะมีสาย elastic ยืดๆให้ ซึ่งถ้ามันเสียมันเสื่อมนานๆไปเนี่ยมันหาเปลี่ยนง่ายมากสายแบบนี้หรือจะใส่เป็นสีอื่นก็ได้นะ ถ้าไปเที่ยวหรือว่าเดินทางก็จะมีขาตั้งกล้องเล็ก ๆ แบบนี้ รัดไป ตรงหัวนี้ก็ปรับให้มันตรงนี้ให้แน่นนิดหนึ่งใส่ร่มใส่ไม้เซลฟี่ แว่นสีเข้ากับกระเป๋าซะด้วยเท่เลย ก็สะดวกนะครับพกแบบอย่างนี้ก็ได้หรือว่าทางด้านหน้าแล้วก็เหน็บทางด้านหน้าแบบนี้ก็ได้ใช้งานได้เยอะเลย เป็นไซส์ที่ผมว่าใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันก็ได้ไม่จำเป็นต้อง tactical เสมอไปนะฮะเอาไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยคล่องตัวดีเป็น purse ไว้ในตัวด้วย น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายกำลังดีคล่องตัวน่าจะหาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันกันมากๆเลย โดยเฉพาะท่านที่ชื่นชอบในแนวอุปกรณ์ EDC ช่องต่างๆพวกนี้ใช้ง่าย เข้าถึงได้ง่ายหมดเลย ตรงนี้ถ้าไม่พกอุปกรณ์พวกนี้ไว้ติด pad สวยๆก็ได้นะ เวลาเราเดินทาง ช่องนี้ที่ใส่กับตัวล็อกสายกระเป๋าเนี่ยไม่ได้ใช้นะมันเสียบปากกาได้พอดีเป๊ะเลย นะยาวลงไปถึงข้างล่างตรงนี้พอดีมากเลย ต้องการความคล่องตัวจะเหวี่ยงมาทางด้านหลังก็จะอยู่ประมาณนี้ อุปกรณ์เราก็ยังหยิบใช้ได้เหมือนเดิมใช้ปกติไว้ทางด้านหน้ากึ่งๆเป็นเชสคาดอกเลย ถ้าเวลาจะถอดเร็วๆรีบๆเราปลดตัวนี้เอื้อมมือมาข้างหลังนะครับปลดตัวนี้ ปุ๊บอย่างนี้ได้เลยสะดวกสบายเวลาจะใส่ก็เหมือนกันก็ใส่ข้างหน้าเข้าไปก่อน แล้วก็คล้องแบบนี้ หรือว่าถ้าเราขี้เกียจไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องอะไรเราก็ปลดตรงนี้ก็ได้ก็เร็วเหมือนกันไม่ได้ช้าอะไรเลยใช้ตัวนี้ผมคิดว่าผมคงจะปลดที่ตรงนี้มากกว่าเพราะมันเร็วกว่า อยู่ด้านบนนี้ก็ได้ ก็เร็วเหมือนกันแล้วแต่ท่านจะถนัดเลยแต่ผมว่าที่ตำแหน่งที่ผมถนัดที่สุดก็คือตัวเนี้ยตัวด้านข้างเนี่ย ปลดเร็วมาก ก็แล้วแต่โอกาสนะมันปลดได้ทั้ง3ตำแหน่ง ราคาก็ไม่ถือว่าแพงเกินไปนัก น่าจะ 1,600 กว่าบาท ถ้าเป็นเงินไทยตอนนี้ยิ่งดอลลาร์อ่อนตัวลงเนี่ย ค่าเงินบาทแข็งกว่าก็จะได้ถูกลงไปอีก สมาชิก YouDD ของเราเนี่ยจะมีส่วนลดด้วย เอาไปซื้อกันได้นะครับ ขอบคุณ Tactical Geek ที่ส่ง Cache L3C EDC Shoulder Bag ตัวนี้มาให้รีวิวให้ชมกัน เอาไว้ใช้งานจริงๆด้วย เป็นใบที่ถนัดมากเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ